ดูเหตุความรุนแรง
ที่โรงเรียนก่อนจะกราดยิงใส่นักเรียน
โอเคครับ สวัสดีครับคุณตูนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เราอยู่ในรายการ Security Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวอยากให้ครูตูนแนะนำหน่อยว่าวันนี้เรามาเรียนอะไรกันบ้างครับ
ครูตูนนะคะเป็นผู้ประสานงานของสถาบันการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และการรักษาความปลอดภัยโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ ซึ่งวันนี้ทางสถาบันได้จัดหลักสูตร Active Shooter นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่สอง ในหัวข้อที่เราเรียนกันวันนี้นะก็จะมีอยู่สามหัวข้อใหญ่ๆนะคะ ช่วงเช้าเราก็จะเรียนเรื่องการปฐมพยาบาลในกรณีที่เราเสียเลือด
อ่าครับ
จากการถูกยิง
จะบาดแผลเปิดจากของมีคม
ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ เราก็จะเป็นเรื่องของ ground fighting การต่อสู้ป้องกันตัว การตีหุ่น
ครับ
การตี red man ส่วนภาคบ่ายเป็นไฮไลท์นะคะ
อ่า
ซึ่งณเรามาที่สนามยิงปืนของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ
ครับ
สนามยิงปืนของโรงเรียนของของของที่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโรงเรียนตำรวจในภาคเอเชียค่ะ
อ่าโอเค ในของเอเชียก็สวยงามมากนะฮะ
อ่า แล้วเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรครูฝึกชุดเดียวกับที่สอนนักเรียนนายตำรวจและทุกหลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ครับ
มาครบทีม สิบห้า ท่านให้นะคะ
ครับ
อันนี้คือเน้นเกี่ยวกับบาดแผลทั่วไปเลยไม่ใช่แค่โดนยิงนะคะ ก็เช่นว่าเลือดไหลไม่หยุดหรือมีไหลปริมาณมาก ถ้าเรากดห้ามเลือดเราไม่ได้ ทุกวันนี้เราจะใช้ tourniquet นะคะ tourniquet ก็คือสายรัดห้ามเลือดนะคะ
ก็คืออันนี้
คืออันนี้ค่ะ ของมันก็
อันนี้คือสายรัดห้ามเลือดนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือหลักการของมันคือจะเป็นเส้นยาวๆ แล้วมีที่แท่งขัน
อ๋อ
หลักการใช้ก็คือกางออกให้สุดนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คือรัดถ้าเห็นบาดแผลชัดเจนก็ให้เหนือบาดแผลประมาณ ห้าถึงสิบ เซน แต่ถ้าไม่เจอก็คือรัดให้สูงที่สุดก็คือประมาณขาหนีบ
สมมุติว่าถ้าอันนี้เราโดนยิงที่ที่
ขาที่แขน
ที่ที่แขน อ่ะสมมติผมโดนยิงตรงนี้
ค่ะ ทำเป็นห่วงก่อนนะคะ ก็คือสอดเข้าไปนะคะ
นี่นะครับ แล้วถ้าเราไม่มีเอ่อตัวนี้ถ้าเกิด
เราก็จะใช้เป็นเขาเรียก tourniquet แบบแสวงเครื่องอาจจะเป็นผ้าพันคอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รัดแล้วก็ใช้แท่งไม้อะไรเงี้ยค่ะ บิดบิดไปเรื่อยๆจนเลือดหยุดไหล
อย่างนี้เราก็ฉีกเสื้อแบบในหนังได้ไหมฮะ
อ่าได้ค่ะ แต่คือในความเป็นจริงคือมันอาจจะมีความไม่แข็งแรงมากส่วนมากคือถ้าในพวกสนามยิงปืนหรือในกระเป๋า
อุปกรณ์พวกนี้
first aid กระเป๋าปฐมพยาบาลในที่เดี๋ยวนี้มันจะมี
พยาบาล โอเค ก็ฉะนั้นเราจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่อยู่ในกล่องปฐมพยาบาลนะครับ
มีมีมีสายรัดห้ามเลือด ใช่แต่ถ้าเป็นปฐมพยาบาลกล่องปฐมพยาบาลประจำบ้านก็คงไม่มี แต่คือในสนามยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คือเขาจะมี
อ๋อ โอเค
ก็คือ ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ดึงสายให้แน่นให้กระชับนะคะ แล้วก็ใช้เวลโครหรือตีนตุ๊กแกเนี่ยพันให้แน่นนะคะ พันให้กระชับเสร็จนะคะ เราก็หมุนนะคะ หมุนแท่งเนี่ยค่ะ ไปเรื่อยๆ เห็นความกระชับของมันใช่ไหมคะ มันจะแน่นไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ โอเคนี้แน่นแน่นเลยนะครับ
ถ้าเลือดหยุดไหลแล้วก็ล็อกไว้ตรงนี้ค่ะ
อ๋อเขาจะมีที่เสียบเข้าตรงนี้นะ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อย แล้วตรงนี้ค่ะ มันจะมีตรง time ก็คือเขียนเวลาที่เราขึ้น tourniquet เพื่อไปถึงโรงพยาบาลเขาจะได้รู้ว่าเราขึ้น tourniquet เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้ว
อืม
ถามว่าถ้าไปส่งเนี่ยระหว่างเดินทาง ห้าถึงสิบ นาทีต้องคลายไหม ไม่ต้องคลาย ก็คือไปแบบนี้ได้เลยใช่ค่ะ
ก็คือไปแบบนี้เลย
แผลแต่ถ้าเราแขนเราไม่เห็นเลยเสื้อเรามันขึ้นไปให้สูงที่สุด ให้สูงที่สุด
ใช่ แล้วดึงอันนี้มาเก็บ
การบาดเจ็บทรวงอกเนี่ยจะมีได้สองแบบก็คือหนึ่งคือบาดเจ็บแบบไม่มีบาดแผลก็คือมีรอยมีอะไรช้ำเช่นเกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์การกระแทกของทรวงอกต่างๆอันนั้นนะคะสองก็คือมีรูรั่วมีบาดแผลที่ทรวงอกชัดเจน
และและอันนี้เราจะรู้ได้ไงครับ
กลไกการ อ่ามันจะมีบ่งบอกการประเมินอาการผู้ป่วยเช่นผู้ป่วยมีอาการหายใจเร็วนะคะจากการตรวจร่างกายของทีมแพทย์พยาบาลแล้ววินิจฉัยออกมาว่ามีภาวะลมรั่วในปอดนะคะการรักษาเบื้องต้นก่อนถึงโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องทำการระบายลมออกจากเยื่อหุ้มปอดนั้นนะคะถ้าเป็นโรงพยาบาลอาจจะใส่สายท่อระบายลมแต่ถ้าเป็นในก่อนถึงโรงพยาบาลเราจะทำการเจาะปอดโดยการใช้เข็มเจาะไปตรงๆ
วิธีนี้
เก้าสิบ องศาของทรวงอกใน
แล้วแล้วคือถ้าเป็นบุคคลทั่วไปแล้วอยากให้รู้ว่าแบบเออ
หนึ่งแหละต้องมีอาการและบาดแผลหรือลักษณะบ่งชี้ให้เห็นเช่นรอยช้ำบริเวณทรวงอกแล้วมีอาการร่วมด้วยเช่นหายใจเร็วนะคะแล้วก็มีอาการหายใจแบบเหนื่อยหอบหรือมีบางคนอาจจะหมดสติไปนะอาจจะมีภาวะนี้ได้
ที่สังเกตด้วยได้ตาเปล่าเนี่ยครับพี่ดาว่าจะเป็นยังไงเขาจะแบบ
คือหายใจเร็วโดย
อ๋อหายใจเร็วก็คือนั่น
ยกกล้ามเนื้อทรวงใช่ค่ะแน่นหน้าอกแต่ต้องมีการบาดเจ็บร่วมด้วยค่ะเช่นมีแผลที่ทรวงอกหรือมีรอยช้ำที่ทรวงอกค่ะ
อืม อ๋อโอเค
ค่ะ
หลังจากที่มีรูใหญ่ๆทุกแผลเลยที่มีแบบเปิดกว้าง พอเจอแผลเปิดกว้างปุ๊บส่วนใหญ่เลือดจะไหลพุ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ด
ครับก็พันตำรวจโทสุริยามากแก้วนะครับเป็นรองผู้กำกับการกลุ่มงานยุทธวิธีตำรวจศูนย์ฝึกตำรวจนะครับสำหรับสิ่งที่ได้ใช้คำว่าแนะนำก็แล้วกันนะครับแนะนำหรือสอนเกี่ยวกับในเรื่องของ Active Shooter ก็จะเป็นเกี่ยวกับในส่วนของภาคประชาชนนะครับจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่เขาจะต้องทำควรจะต้องทำเมื่อมีเหตุเกิดขึ้นนะครับหลักการก็คือ run hide fight นะครับ run ก็คือหนีซ่อนแล้วก็สู้เป็นสามคำที่ที่เขาควรจะต้องรู้นะครับแต่สิ่งหนึ่งในการฝึกในวันนี้เราพยายามทำให้ประชาชนเห็นว่าในการทำงานจริงๆแล้วเมื่อเกิดเหตุนะครับระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ประชาชนต้องทำอะไรบ้างเจ้าหน้าที่ต้องทำอะไรบ้างและสิ่งที่ประชาชนจะต้องให้ความร่วมมือหรือให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่มันเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ข้อมูลของประชาชนเป็นอาจจะช่วยเหลือชีวิตคนอื่นๆที่เขาอยู่ในในบริเวณพื้นที่เกิดเหตุสำหรับในการในการอบรมครั้งนี้นะครับเราก็จะได้มีการจำลองสถานการณ์ที่เป็น scenario สั้นๆอาจจะไม่ได้สมจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราต้องการให้ผู้ที่มาอบรมครับได้เข้าได้เข้าใจในเรื่องของหลักการแล้วก็ได้เห็นบางส่วนที่เป็นข้อผิดพลาดที่เขาควรจะต้องต้องแก้ไขหากวันหนึ่งเกิดเหตุนะครับก็นำสิ่งเหล่านี้ไปไปใช้แล้วก็จะเกิดความปลอดภัยในชีวิตของเขานะครับและที่สำคัญก็คือในส่วนของประชาชนที่มาฝึกนะครับก็สามารถที่จะใช้องค์ความรู้พวกนี้ไปถ่ายทอดต่อให้กับครอบครัวนะครับซึ่งในส่วนนี้เราก็ได้มีการแนะนำให้เขาไปส่วนหนึ่งแล้วครับเพื่อความปลอดภัยของเขาเองแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของครอบครัวเขาหรือประชาชนทั่วไปครับ
สถานการณ์จริงนะครับ
แน่ให้ใช้ความรู้
จากครูฝึก
ที่เรียนมา Run Hide Fight
ตอนนี้ก็แบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเขาจะ
แล้วก็การปฏิบัติ
ให้ทำอะไรกันบ้างไปเลยครับ
เจ้าหน้าที่
วันนี้ครับเราก็เรียนเสร็จกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ได้ประสบการณ์ในการปฐมพยาบาล
ต้อง
การหนี แล้วก็
Run Hide Fight อ่า
อ่า run hide fight นะครับ ก็คือการต่อสู้นี่ก็คือครูฝึกไม่แนะนำแต่ว่าถ้าในสถานการณ์จำเป็นก็ก็ว่ากันอีกทีครับ
ใช่ค่ะ
เราก็จะต้องลาไปแล้วครับครูตูนอยากให้ครูตูนฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงครับ
ได้ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจหลักสูตรของสถาบันนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ครูตูนนะคะ เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า เก้า ค่ะ จะ add ไลน์เบอร์เดียวกันก็ได้นะคะ ครูตูนยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า เก้า ค่ะ ทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ
ท่านั้นวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
อี พี ถัดไป โอเคครับ สวัสดีครับคุณตูนครับ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องอย่างนี้ด้วยครับคุณตูน
ไหน
โอเคครับ